เฮ้ยฮาเซอย่างเฟี้ยวโอ้แล้วกระโดดขวางเพื่อนไว้นะครับจูนเก็บบอลไปได้ สวยงามมากๆนะครับไม่งั้นจูนไม่ได้บอลนะถ้าพี่ไม่กระโดดนะครับเมื่อกี้ โอ้โหช็อตนี้สวยจ้าด ลูกเนี้ยลงชัวร์ลูก stack พี่มั่นใจ แค่นั้นง่ายๆ ไม่ซากุอย่าเพิ่งไป นายอย่าเพิ่งทิ้งฉันอะไรก็ได้เราเล่นยังไงก็ได้ให้มายืนอยู่กับพี่ก็พอเอ้าแล้วซากุไปไหนวะ จะกลับมาก่อนกลับมาก่อนเกมยังไม่จบ
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
ใครจำได้บ้างเกมนี้เปิดครบปีวันที่เท่าไหร่ ฉันเล่นมิสิได้ไหม <laughs> เขารู้จักเราด้วยวะ ถ้าเขารู้จักเราเขาไม่ให้เราเล่นแน่เลยว่ะ ฉันเล่นมิสิได้ไหมเพื่อนอุปกรณ์บอกทำไมรักเอาเลยครับพี่เฮ้ยโคตรน่ารักเลยอ่ะ
俺は最後まで諦めない。
อู้ฉันรักนาย ฉันรักนาย โคตรน่ารักเลยอ่ะ รูนออนไฟของเราได้ใช้สักทีนะครับโชว์เปอร์ไปเลยไหมเล่นไปเก้าครั้งแล้วอ่ะโอกาสชนะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ รักครับ <laughs> น่ารักมากตบมือให้ หน่วยกล้าตายทั้งสองคนนะครับฮาเซกับซากุระงิสกินเฮดนะครับผมอ่านชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะครับแต่ว่าฮาเซชื่ออุปกรณ์นะครับผมน่ารักมากๆเลย ขอเล่นก็ให้เล่นเออ เกเรเกเรไม่ได้ใจเกเรแต่ขอบคุณน้องเขาอ่าแล้วเจอเคนโตะเดี๋ยวเจอพี่แน่ เอฟ ที แอล God นะครับแล้วก็คิม อะไรวะเนี่ย คิมคิมโอเวอร์อะไรเงี้ยเหรอ ชื่อแปลกจัง มาว่าเออมิสิตามมาจัดไป ว่าได้เล่นมิสิสักทีเป็นไงโอ้โหคนนี้แบบใจถึงสุดๆนะในทีมเขาให้พี่เล่นมิสึอินะครับผมเล่นไปเก้าครั้งโอกาสชนะอย่างเยอะ ชาบูหนึ่งครั้งหลอกส่ง ชาบูอีกหนึ่งครั้งม้วนชาบูอีกหนึ่งครั้งหลอกส่ง เออ แสกหน้าไปก่อนอย่างสวยให้ให้พี่ assist ให้พี่ assist ไม่ลงไม่ลง หน้า assist ว่าดีแล้วล่ะ พลาดแล้วยังไงล่ะไม่ลง ไม่เป็นไร หลบได้ ติว พลาดแล้วไม่ลงไม่ลง สวยซากุ
リバウンド桜木。
ซากุระงิฮานามิจิ ไป นี่ไงลงลงมาแล้ว assist แรกของเรามานะครับผม ulti เก็บ ulti เก็บ ulti เอาวะ จัดไปจัดไปอย่างเฟี้ยวไม่ล้มไว้ไม่ล้ม ขาแข็ง
なめるな。
เกต ulti มันอยู่ไหนวะเนี่ย สามสิบเก้าโอเค พลาดแล้วหุ้ยไม่ลง
絶対か。
ซากุนายเฟี้ยวจัด <laughs> ไม่ลงอยู่ดีว่ะ ขออภัยเพื่อน มันไกลเกินไปเหรอ เดี๋ยวขอฉันจูนมิซี่ก่อนนะ เฮ้ยฮาเซ อย่างเฟียโอ้แล้วกระโดดขวางเพื่อนไว้นะครับ จูนเก็บบอลไปได้ สวยงามมากๆนะครับ ไม่งั้นจูนไม่ได้บอลนะ ถ้าพี่ไม่กระโดดนะครับเมื่อกี้
勝つ。
โอ้โห ช็อตนี้สวยจ้าด
絶対勝つんだ。
โดนสองติ๊กอะไรเขาไม่สองติ๊กกันแล้วเขาสี่ห้าติ๊กกันแล้วเดี๋ยวนี้ อืม ซากุตอนนี้กำหมัดแล้วนะครับผมทั้งฮาเซทั้งมิสิยิงแสกหน้ากันรัวๆนะครับ คนจริงต้องยิงแสก
まぐれがあるか。勝つ。絶対勝つんだ。
ลูกเนี้ยลงชัวร์ลูก stack พี่มั่นใจ แค่นั้นง่ายๆ ไม่ซากุอย่าเพิ่งไปนายอย่าเพิ่งทิ้งฉันเออ ได้ มาแล้วว่ะมิสึอิโอ้โห ไปแล้วว่าบอล โคตรสวยซากุสวยมากชมซากุไปก่อน
ナイスパス。
นี่ยังไงล่ะ
このゲームは
มาว่า
俺が制す。
มิสิสายจ่าย จัดไปอะไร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 ล่ะครับผมอยู่ข้างหลังผมจะล้มได้ยังไงพลาดแล้วยังไงล่ะพลาดแล้วยังไงล่ะพวกนายพลาดแล้วยังไงล่ะ อ้าวโลโดนเลยครับเออ เฮ้ย
リバウンド。
โอ้ย assist มาแล้วเมื่อกี้ไม้ตายเราเต็มเลยนะถ้าได้ assist อะไม่ได้อะขาดหนึ่งกระโดด นายไม่ได้แอมเราหรอก ไม้ตายพร้อมแล้วแล้วมี stack ด้วยนะครับลูกนี้ ยังไงก็ลงป่ะวะ
俺は最後まで諦めない。
ลูกลงโดนตบนะครับผมจังหวะนี้ โคตรสวย ให้สามอืมสบายสบาย ให้สามกดหัวใจได้ปะวะ <laughs> ลูกแรกของมิสิของเรานะครับเอ้า เจอกันเจอกัน แค่นั้นสบายสบายพวกนายช้าเกินไป นี่หล่อเท่ <laughs> ขออภัยเสร็จฟิตเองเอ้ยไม่เป็นไรแค่พี่เล่นมิสิ อะไรก็ได้เราเล่นยังไงก็ได้ให้มายืนอยู่กับพี่ก็พอเอ้าแล้วซากุไปไหนวะ
絶対勝つんだ。
<laughs> จะกลับมาก่อนกลับมาก่อนเกมยังไม่จบ ทำไมจะม้วนสองจังหวะมันม้วนไม่ติดวะเนี่ย หลบได้หลบได้อีกที เราจะไม่ยอมล้มให้นาย
まぐれがあるか。
เต็มมือเลยครับตบเต็มมือเลยครับแล้วอือจ่ายอย่างสวยทะลุช่อง หลบได้ <laughs> นายเลี้ยงเถอะเราหลบได้ เอ้ยฮาเซ สุดกว่านายไม่มีแล้วล่ะนี่ไม่ลงไม่ลงฝากด้วยซากุระงิไม่เป็นไร หลบได้ <laughs> หลบเร็วเออเกือบกระโดดไม่ทันหลบได้ <laughs> ตลกว่ะ สวยมาก
桜木
ซากุระงิฮานามิจิ
ナイスアシスト。
โอ้โหวิ่งไปเก็บบอลแล้วอะ
絶対勝つ。
เอาไปสิบคะแนนเต็ม เฮ้ยอย่างเฟี้ยว
負け
<laughs> ลูกว่าก๊อปแล้วถ้า layup โคตรโกงอะถ้าลูกว่าก๊อปไปนะ
まぐれが
นี่ไงไปละ <laughs> มันไปละ
絶対勝つんだ。
จะทำแต้มแบบ The Flash ไกลด้วย ทุกคนคิดว่าเอ้า เอ้า เอ้าพลาดแล้ว
任せてくれ。
โอ้พลาดเลยนะช็อตเมื่อกี้ฮาเซ สู้เขาหน่อยอุปกรณ์ นายอุตส่าห์นั่งทำอุปกรณ์ทั้งคืนอ่ะ อย่าเพิ่งยิง เฮ้ยคนจริงเออซากุแบกหน่อย ชุดวินาทีสุดท้ายใช่นายก็รู้นี่
俺は最後まで諦めない。
อุ้ย เอ้ยเป็นไงล่ะ ถ่วงเวลาถ่วงเวลาเราปาบอลอัดมือเอ่อมากิไปนะครับพอบอลกระเด้งปุ๊บเราวิ่งไปเก็บบอลหมดเวลาชนะสบายๆ ง่ายเกิน อ๋อฮาเซล่ออันติจูนให้อ๋อโอเคโอเคทีมเราแบบคิดแผนล่วงหน้าไว้หลาย step นะครับคำนวณทั้งเวลาทั้ง scoreboard ว่าเราชนะหรือเปล่านะดู scoreboard ตลอดนะโอเคถือว่าทีมเราโหดมากๆนะครับมิสิเรา บวกสองร้อยยี่สิบหกอ่ะโอ้โหยังเอา มันหมดเล่นมิสิ <laughs> อุ้ยทั้งทีมเล่นได้สิบห้าหมดเลยอ่ะเป็นไงทีมเวิร์กสิบห้าสิบห้าสิบห้าจุดหนึ่ง
เรามาพังทำลายความเหงา
สุดจัด
พังทำลายความเศร้า
ขอบคุณเจ็ดสิบห้าดาวครับขอบคุณครับ
ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
ขอบคุณช นาทิพย์ครับ ขอบคุณนะครับ